กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เลยจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตามกดแชร์เนาะจ้าพี่น้องจ้าเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ออนในเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ กินกับขนมจีนจ้าพี่น้องจ้าตำบักหุ่งโรยเม็ดกะถีนจ้าพี่น้องจ้า ผักกาดผักแก้มเฮาก็สิมียอดสะโอมจ้ะพี่น้องหรือว่าผักขานั่นเองนะจ้ะพี่น้อง ผักขาหยอดงามๆเลยจ้ะพี่น้องแต่ก็สิมี กระถินอ่อนแล้วก็ยอดผักบุ้งจ้ะพี่น้องจ้ะก็สิหกแต่น้ำ <laughs> น้ำผักจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก่อนสิลงมือกิน เนาะ ถ้ากินบ่จบบ่งามก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านะมาแซ่บๆเหมือนกันจ้าพี่น้อง โอ้ยฮ้อนคัก ลงมือกันเลยจ้าแซ่บๆ อืม ย่านปวดท้อง ปั่นข้าวเหนียวจักหน่อยกันจ้าพี่น้องก่อน แต่มีขนมจีนอยู่จ้าพี่น้อง อืม จำหนัก แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ย ผักขา <laughs> ลูกชายกับพ่อเพิ่นเอาให้คือเก่าจ้ะพี่น้อง พ่อเพิ่นเข้ากะลึกยามเช้าก็สิมีเวลาเอาลูกให้จ้ะ ขนมจีน กินทั้งข้าวทั้งขนมจีน อืมมีผักกระดำมันเลยจับพี่น้อง ผักบังเบิดบ่เห็นหด ส้มตำ <laughs> มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ อืม อืม แมงวันพี่น้อง อืม เด็ดผักบุ้งออกตรงนี้ก่อน แต่สิเห็นส้มตำจ้าจ้า อืม งง อืม บางเทื่อก็ตั้งกล้องบ่อันนี้ ตั้งกล้องก็เอิ้นตั้งกล้องหยัง แบบมันบ่เที่ยงนะจ๊ะพี่น้อง อืม กระถินอ่อน อืม แซ่บๆบักหุ่งกรอบๆ อืม หมดจ้ะ ฝนบ่ตกก็อากาศร้อนร้อน ขนมเส้นต้องลอย น้ำส้มตำ ยอดผักบุ้ง อืม มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ อืม ผักขา สิบบาทเบิดนี่ กำละสิบบาท ยามฝนแล้วก็สิถึงเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงหนึ่งหำแพงแพง อืม <laughs> แซ่บ ขนมจีน ขนมจีนถ้วย ซื้อน้ำรสผัก แซ่บพี่น้อง อืม กระถินงามๆ อืม เสียงเขาเจ้าเฮ็ดงาน พี่น้องคนไลค์เข้ามาติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ คลิปสั้นก็มีเด้อจ้ะพี่น้องคลิปสั้นน่ะมีหลายกว่าคลิปยาวจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งคลิปสั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อจ้ะพี่น้อง อืม ครับ มากินส้มตำพี่สมบูรณ์ ถ่ายคลิป <laughs> ไปทำงานเหรอ หายดีแล้ว
อืม
อืม
แม่งไข้
ใช่กี่วัน
สองวันน่ะเป็นตั้งแต่วันเอาไปส่งเที่ยวนั้นแหละ
วะ เออ
วันนั้นไม่มียากินด้วย
อืม
ไป ลืมซื้อยา ทั้งวันเลยโอ้โหกว่าจะลงเหล็กสี่โมงเย็น
<laughs>
ก็ทั้งหนักเลย
กินต่อ ทักทายเพื่อนบ้าน <laughs> คลิปสียาวเลยจ้ะพี่น้อง มันก็เสียได้ลาคลิปเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปกินหลังใหม่ แซ่บๆ อืม สะออนหยอดปะคะ งาม เออน้ำปัก <laughs> อืม จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เอากระฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องยังนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวกินต่อนะจ๊ะพี่น้องอย่างคลิปยาวเนาะจ้ะ กราบขอโทษขออภัยเนาะถ้ากินบ่จบบ่งามเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเลยจ้ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ออนเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์เนาะกดไลค์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า